สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้กลับมาพบกันกับเพจเพชรยนต์รถมือสองกันอีกแล้ว แล้วก็วันนี้มาอยู่กันกับมิกกี้เพชรยนต์นะคะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ บริษัทเรานะคะตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะ ใครที่อยากจะมาหารถหรือมาชมรถนะคะ เรามีสายหลาย segment ให้เลือกมากเลย สามารถเข้ามาได้นะคะ ถ้าไม่ชัวร์ไม่แน่ใจเรื่องเส้นทางสามารถโทรเข้ามาสอบถามที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ ยินดีมากเลยค่ะ ถ้าพี่ๆจะโทรเข้ามาปรึกษานะ ถามเส้นทางกันได้เลย แล้วก็วันนี้นะคะ พิเศษมากๆ special มีในไม่กี่คันนะคะหนึ่งในคันที่ limited ของที่เพชรยนต์เรานะคะ วันนี้เราพามาเจอกันกับคันนี้เลยค่ะพี่ๆ คันนี้นะคะคือ Toyota Camry สองจุดศูนย์G เป็นตัวพิเศษค่ะ ชุด Limited นะคะ เป็นรุ่น Extremo นั่นเอง คันนี้เนี่ย rare item มากๆนะคะ ตอนนี้ชุดแต่งนี่หายากมากแล้ว แล้วก็เป็นตัวท็อปสีขาวมุกด้วยอ่ะไปรับชมกันก่อนอ่ะแต่ก่อนจะไปรับชมนะคะ ฝากพี่ๆนะคะ ช่วยกดไลค์กดติดตามนะคะ ในเพจของเราด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารนะคะ เวลาเราอัปเดตข้อมูลจะได้รู้ก่อนใครเลยนะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยค่ะ คันนี้ Camry สองจุดศูนย์G Extremo คันนี้นะคะ ราคาตั้งขายที่เพชรยนต์ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ประหยัดกว่าป้ายแดงไปเยอะเลยนะ ถ้าป้ายแดงเนี่ยป้ายแดงเนี่ยราคาตั้งขายตอนนี้เนี่ยอยู่ประมาณล้านห้าล้านไปปลายเลยนะล้านหกเลยนะ อันนี้ถูกลงกว่าเยอะเลย แล้วก็เดี๋ยวมิกกี้จะพาพี่ๆไปยนต์ชมคันนี้กันใกล้ๆเลยดีกว่าค่ะว่าตัวคันนี้เนี่ยน่าสนใจสำหรับใครหรือเปล่า แต่ต้องย้ำอีกทีนึงนะว่า limited มากเลยในหนึ่งในไม่กี่คันที่เพชรยนต์ตามกันเข้ามาเลยค่ะ ดูตัวกระจังหน้าด้านหน้านะคะ ดีไซน์แบบนี้นะ ตัวนี้เป็นปี สิบแปด นะคะพี่ๆ แต่ที่พิเศษเข้ามาก็คือชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันที่มาเฉพาะรุ่นเลยสำหรับตัว Extremo นะคะ ด้านหน้าเนี่ยสเกิร์ตด้านล่างครอบตัวไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้ว กระจังหน้านะคะ แผงระบายความร้อนจะเป็นสีดำ piano black ค่ะ แล้วก็ได้ตามนี้ไปเลยป้ายทะเบียน เจ็ดกรสองหกห้าแปด ตามนี้เลยค่ะ แล้วก็ตัวโคมไฟนะคะพี่ๆ พิเศษเช่นกันค่ะ ถ้าในรุ่นเดียวกันนะคะ จะได้โปรเจคเตอร์ไปแค่ดวงเดียวนะคะ แต่อันนี้ได้เป็น Dual Projector ชุดพิเศษแบบรมดำไปเลยค่ะอ่าแล้วมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี Daytime Running Light นะคะ อยู่ในโคมเดียวกันไปแบบนี้เลย แล้วตัวนี้ที่เห็นนี่ไม่ใช่ไฟหลอกนะคะ อันนี้คือไฟเลี้ยวนะ ก็เป็นชุดแต่งพิเศษเหมือนกันอ่าพิเศษทั้งคันเลยคันนี้ตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ ก็ติดมาให้สองข้างนะซ้ายขวาไปอย่างนี้แล้วก็ด้านหน้ากระจังหน้านะคะ เป็นเส้นโครเมียมสองเส้นตัดกับสัญลักษณ์โลโก้ Toyota ไปแบบนี้เลยค่ะโคมไฟเนี่ยสวยๆเนียนๆมากเลย ถึงจะผ่านมา ห้า ปีแล้วนะ แต่ว่าไม่มีความเหลือง ไม่มีคราบเหลือง ไม่มีรอยสะเก็ดหินหินดีดอะไรเลย ใสกิ๊งเลยค่ะคันนี้นะ ตัวผิวของตัวรถเนี่ย ด้านหน้าไม่เคยผ่านการเปลี่ยนอะไหล่มานะคะ ตัวนี้กันชนเดิมนะ รอยยังแนบสนิทอยู่ ไม่มีรอยอ้ารอยแง้ม อันนี้ confirm เลย ตัวด้านข้างของตัวรถซุ้มล้อเส้นสันจะว่าแต่ตัวซุ้มล้อเลยทั้งคันเลยค่ะ เส้นสันคมๆสวยๆเลยสำหรับคันนี้นะคะแทบไม่ต้องเก็บงานอะไรเลยคันนี้ แล้วก็ตัดมาที่ตัวล้อค่ะพี่ๆล้อแม็กอันนี้ก็พิเศษอีกเช่นกันค่ะเพราะบอกแล้วว่าคันนี้พิเศษทั้งคันจริงๆคันนี้นะคะจะได้เป็นล้อแม็กอลอยนะคะสีเทาดำตัดสลับกับสีเงินไปแบบนี้เป็นแม็กขอบสิบเจ็ดค่ะพี่ๆล้ออลอยห้ารู ทาง Toyota เนี่ยแถมมาให้แล้วพร้อมกับชุดแต่งนะที่ออกมาตั้งแต่ป้ายแดงเลย แล้วตัวยางค่ะพี่ๆได้ยางเป็นยางปีใหม่ไปนะคะได้ยางเป็นปียี่สิบสามไปเลยใช้งานไปได้อีกยาวๆเลยค่ะดอกยางยังลึกอยู่นะ โอเคค่ะมาต่อกันค่ะตัวนี้ ได้ไฟเลี้ยวไปด้วยนะคะได้ไฟเลี้ยวไปด้วยนะคะคันนี้นะมาพร้อมกันกับ นี่เลยด้ามจับประตูนะคะเป็นวัสดุโครเมียมตัดไปแบบนี้กับสีตัวรถที่เป็นสีขาวมุกนะคะ แล้วตัวกระจกเองนะคะก็ได้เป็น part เดิมนะจาก Toyota ไปทุกบานเลยทุก part ไม่มีการเปลี่ยนกระจกมาแน่นอนค่ะ อ่ะ เส้นสันนะคะความสวยของตัวรถเนี่ย สวยงามมากเลยคันนี้ไม่มีรอยลักยิ้มแก้มข้างอะไรเลยนะรอยขนแมวรอยขีดข่วนไม่มีให้เห็นเลย ตัวห้องโดยสารภายในนะคะด้านหน้าเนี่ยจะตกแต่งเป็นสีดำนะคะตัดมากับกรุลายไม้ที่เป็นลายไม้เคปล่านะคะดูไม่แก่จนเกินไปนะยังมีความแบบ ซิ่งความเร้าใจดูไม่สูงอายุมากนะสำหรับคันนี้นะคะห้องผู้โดยสารได้ ห้องผู้โดยสารภายในเนี่ยตกแต่งเป็นทรงสปอร์ตนะคะเป็นเบาะหนังที่เดินตะเข็บมาด้วยด้ายสีแดงแล้วก็ได้เป็นเบาะไฟฟ้าไปด้วยอันนี้ปรับได้แปดทิศทางไปเลยสำหรับคันนี้นะคะ แล้วก็ตัวโครงสร้างนะคะเสาตัว B เสาตัว A นี่เลยรูน็อตต่างๆพี่ๆดูได้เลยค่ะ ไม่มีการขันไม่มีการขยับเลยนะคะยังเดิมๆไม่มีรอยขันรอยไขเลย สำหรับคันนี้เนี่ย ของจริงสวยมาก scuff plate เห็นไหมคะพี่ๆติดมาด้วยนะ scuff plate อันนี้ก็คือของแท้ติดตั้งแต่โรงงานนะคะยังไม่ได้มีการเปลี่ยนนะไม่มีรอยขีดข่วนอะไรเลย เดิมๆเลยค่ะเจ้าของเดิมรักษามาดีมากมาดูห้องผู้โดยสารด้านหลังกันต่อค่ะพี่ๆสภาพเบาะเนี่ยสวยมากเลย ไม่มีเบาะช้ำเบาะชำรุดนะคะรอยขาดของตัวเบาะหนังเองไม่มีเลยอันนี้เป็นเบาะหนังสังเคราะห์รุ่นพิเศษนะคะเป็นรุ่นมูก้านะ ได้เป็นอย่างนี้ทั้งคันเลยอันนี้ก็คือยังไม่ได้ทำการเปลี่ยนเบาะมานะคะเป็นของเดิมตั้งแต่ออกจากป้ายแดง เดิมๆทั้งคันไปเลยค่ะส่วนด้านข้างนะคะพี่ๆตัวนี้มีม่านไฟฟ้าสำหรับบังแดดมาให้ด้วยนะมีติดมาแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ตัวแผงประตูด้านข้างนะคะพี่ๆไม่มีรอยขีดข่วนอะไรเลยตัวนี้นะคะบุมาด้วยวัสดุหนังแบบ soft touch ไปนะแล้วก็ตรงนี้แอบมีช่องเก็บของเล็กๆนะคะ มาให้ตรงนี้ด้วย สวยงามมากเลย ใครนะคะอยากจะเข้ามาชมด้วยตาตัวเองนะ สามารถเข้ามาได้นะคะ ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ บริษัทเพชรยนต์เราตั้งอยู่บนถนนมีนบุรีเนาะ ถ้าสังเกตง่ายๆก็ใกล้แยกมีนบุรี ถ้าไม่ชัวร์เรื่องเส้นทางโทรมาสอบถามกันได้ค่ะ ยินดีบอกเส้นทางพี่ๆ ดูแลใส่ใจทุกคันรับประกันทุกเคสอยู่แล้ว ไป ไปต่อกันค่ะด้านหลังนะคะ ดูโดยรวมเนี่ย ตัวไฟจะได้เป็นไฟ แอล อี ดี ไปนะคะ แต่ว่าพิเศษอีกเช่นเคยค่ะ ตัวนี้จะเป็นไฟ แอล อี ดี แบบรมดำไปนะ นี่เลย ตัดมาด้วยวัสดุโครเมียมนะคะ ที่ไล่เส้นดีไซน์ไปนะ จนถึงไฟด้านหลังฝั่งนู้นเลย แล้วก็ตัวนี้เป็นตัว สองจุดศูนย์ จี นะคะ พี่ๆ แต่ออปชั่นได้มาแน่นๆ เหมือนตัว สองจุดห้า จี เลย ได้ไปคันนี้เลยชุดแต่ง Extremo พิเศษมาก ได้เป็นตัว ดี โฟร์ เอส ไปด้วยนะคะ ตัวหัวฉีดน้ำมันที่กระจายน้ำมันได้ตรงยิ่งขึ้นนะ ทำให้อัตราการเร่งแซงเนี่ยดีขึ้นมากกว่ารุ่นทั่วไปนะคะ พร้อมกับเซ็ตช่วงล่างมาพิเศษประมาณนึงนะสำหรับคันนี้ นี่เลยสเกิร์ตรอบคันอย่างที่บอกนะคะ สภาพสเกิร์ตเนี่ยสวยมากเลยค่ะ ไม่มีรอยขีดข่วน ไม่มีรอยไปเบียดกับขอบฟุตบาทมาเลย ได้เซ็นเซอร์มารอบคันด้วยนะคะ คันนี้นะด้านหลังมีให้แน่นๆไปเลย สี่ จุด แล้วก็ตัวนี้ที่พิเศษนะคะสำหรับใครนะที่ชอบความแรงเร้าใจ ตัวนี้นะคะได้เป็นท่อคู่นะคะ ที่ใช้งานได้จริงไม่ใช่ท่อหลอกนะ พิเศษมากเลยสำหรับคันนี้ เฉพาะคันนี้เลยนะคะ ที่แต่งมาแบบนี้นะ แล้วก็กล้องถอยด้วยค่ะ ตัวนี้ได้กล้องถอย เซ็นเซอร์ไม่พอมีกล้องถอยพร้อมตัววัดระยะไปให้อีก แน่นๆไปเลยสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันก่อนดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวมิกกี้มาให้ดูตัวแต่งอะไหล่ชุดอะไหล่เครื่องมืออะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเปิดพิเศษได้จากตัวรีโมทนะคะ แล้วก็ด้านในห้องผู้โดยสาร เริ่มจากแผงประตูข้างคนขับเลยค่ะ ตัวแดชบอร์ดเองนะ อันนี้จะเป็นกรุลายไม้เคฟลาเหมือนกัน คือดีไซน์ทั้งคันเนี่ยค่ะ จะ detail มาด้วยการเดินตะเข็บด้ายแดงนะ รอบห้องผู้โดยสารเลยพร้อมกับกรุลายไม้เคฟลาไปแบบนี้ ตัวแดชบอร์ดนี่นะคะ จะได้เป็นประตู จะได้เป็นกระจกไฟฟ้านะคะ ไปทั้ง สี่ บานนะ พร้อมกับอัตโนมัติค่ะ All Auto ไปทั้ง สี่ บานเลย พร้อมกับปุ่ม central lock นะคะ แล้วก็ตัวปรับกระจกมองข้างที่เป็นกระจกพับไฟฟ้าไปเนี่ย อยู่ตรงตัวแดชบอร์ดแผงประตูข้างคนขับเลย มาพร้อมกันกับตัว Memory Seat ค่ะ มีความจำให้นะสำหรับตำแหน่งห้องผู้โดยสารนะคะ ฝั่งคนขับ สองตำแหน่งไปแบบนี้เลย อ่า เซตจำ Memory Seat ไว้ได้เลยค่ะสำหรับคันนี้ แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ เข้าไปนั่งด้านในนะ แล้วก็สตาร์ทเครื่องยนต์ให้พี่ๆดูนะ ตัวนี้ลูกเล่นเยอะมากเลย ใครนะคะที่ชอบในเรื่องความสะดวกสบาย แล้วก็เทคโนโลยีต่างๆเนี่ย คันนี้มีมาให้แน่นมาก ต้องย้ำอีกทีนะ เป็นรุ่น Extremo ปี สองพันสิบแปด นะคะ แต่ว่าเทคโนโลยีภายในห้องผู้โดยสารเนี่ย เทียบเท่ากันกับรถปีใหม่ๆเลย ได้มาครบเหมือนกันในราคาที่ถูกลงกว่าตั้งแบบ ห้าหก แสนเลยนะ คันนี้เนี่ย แต่ว่าดีไซน์ภายในนะคะ ได้มาเหมือนกันกับรถปีใหม่ๆเลย ใครกำลังมองหาความสะดวกสบายแล้วก็พวกเทคโนโลยีเยอะๆ เรื่องความปลอดภัยเยอะเนี่ย คันนี้ก็ตอบโจทย์เหมือนกันค่ะพี่ๆ ตัวนี้นะคะจะได้เป็นพวงมาลัยแบบสามก้านยูรีเทนไปนะ พร้อมกับวัสดุลายไม้เคปล่ามาด้านบนอย่างนี้นะคะ อ่า นี่เลย เห็นไหม รอบห้องผู้โดยสารรวมทั้งถึง รวมถึงพวงมาลัยด้วยนะคะ ตัวนี้จะได้เป็นตัววัสดุด้ายแดงไปนะ พร้อมกับหนังวัสดุหนังนิ่มๆแบบ soft touch ไปนั่นเอง พร้อมกันกับตัวนี้นะคะ มีตัว cruise control มาให้ด้วย มีเกียร์ paddle shift มาให้เล่นด้วยนะคะ อยู่ด้านข้างตรงนี้ ใครที่ชอบแบบการขับสนุกที่เร้าใจขึ้นไม่ต้องไป change เกียร์เนาะ ปรับจากตรงนี้ได้เลยค่ะ พร้อมกับปุ่ม multifunction ซ้ายขวานะคะสำหรับการใช้งานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในจอดิจิตอลอนาล็อกตรงนี้นะคะ ตรงกลางเป็นดิจิตอลนะ แล้วก็กึ่งอนาล็อกไปแบบนี้นะ อืม ตัวฝั่งพวงมาลัยฝั่งขวานะคะ จะใช้เซตตั้งค่าต่างๆ ตรงหน้าจอดิจิตอลนะ ส่วนฝั่งซ้ายนะคะ จะเอาไว้เซตตัวหน้าจอที่เป็นหน้าจอ touch screen ขนาด แปด นิ้วไปค่ะ touch ได้ดีมากเลยตัวนี้นะคะ มีระบบ Navigator มาให้ด้วย ติดมาให้เลย ไม่ต้องไปเปลืองตังค์เยอะขึ้นจ่ายเยอะขึ้นเพื่อจะซื้อตัว สองจุดห้า จี ตัว สองจุดศูนย์ จี ที่เป็นรุ่น Limited Extremo มีมาให้ค่ะ นี่เลย เซตการตั้งค่าต่างๆนะคะ ตรงนี้มีความจำนะ เซตว่าแบบ go home อะไรอย่างเงี้ยได้ ปรับตำแหน่งได้แล้วตัวเมนูนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้ ต่อโทรศัพท์ ยู เอส บี ได้นะคะ แล้วก็มีนี่เลย ตัวลำโพงก็เป็นพิเศษเช่นเคยค่ะ เป็นลำโพงจาก เจ บี แอล ไปเลยนะ เป็นตัว Dolby Digital ไป ฟังเสียงตุ๊บๆ แน่นๆ ไปเลยสำหรับคันนี้นะคะ พร้อมกันกับตัวแอร์ แอร์ก็เป็นแอร์แยก Dual Zone ค่ะ แยกซ้ายขวาได้เลยสำหรับคุณผู้หญิงคุณผู้ชายที่ชอบหนาวชอบร้อนไม่เท่ากันนะ ก็แยกกันปรับโซนแอร์ได้เลยค่ะตรงนี้ ครบๆไปเลยนะ ตัวหัวเกียร์นะคะ ก็เป็นเกียร์แบบเกียร์ถุงนะ อันนี้ก็ช่องเก็บตัวแก้วนะคะ ที่วางแก้วสำหรับความเรียบร้อยนะคะ ถ้าใครไม่ใช้งานก็สามารถปิดไว้อย่างนี้อ่ะดูดีมากเลยนะคะสำหรับตัวเคปล่าลายไม้อันนี้นะ มาพร้อมกันกับแท่นชาร์จไร้สายค่ะ Wireless Charge มีมาให้ถ้าไม่ใช้ก็ปุ่มเปิดปิดตรงนี้นะคะ ปิดเปิดได้อ่ะ ถือว่าเทคโนโลยีแน่นมากแน่นมากเลยนะ แล้วตัวเนี้ย ได้เรื่องความปลอดภัยไปตัวป้องกันการลื่นไถลนะคะ จะเปิดจะปิดก็ได้ตัว ที อาร์ ซี นะ มาพร้อมกันกับตัว Blind Spot Monitor หรือเป็นตัวเตือนจุดอับสายตานะคะสำหรับใครที่เวลาเปลี่ยนเลนแล้วแบบกลัวรถมอเตอร์ไซค์มาเฉี่ยวด้านข้างแล้วเรามองไม่เห็นเนี่ยตัวนี้จะขึ้นเตือนนะคะ มันจะมีไฟเตือนตรงกระจกนะะเดี๋ยวให้พี่ตากล้องแพนไปให้ดูนะคะ ตอนมิกกี้เปิดไฟ มันจะขึ้นไฟสีส้มมาอย่างนี้นะคะ เวลามีวัตถุต่างๆนะมาในจุดอับสายตาของตอนเราขับรถนะคะ อันนี้ก็ช่วยเตือนตรงนี้ แล้วก็มาสุดท้ายค่ะ ตัวนี้ระบบช่วยระบบช่วยจอด Parking Center สามารถเปิดปิดได้ถ้าไม่ใช้งานนะคะ ยังไม่พอนะคะ คันนี้ยังมีลูกเล่นอีกหลายอย่างให้พี่ๆดูกันเลย เดี๋ยวให้พี่ตากล้องนะคะ แพนไปด้านหลัง เดี๋ยวมิกกี้จะสาธิตให้ดูว่ามีอะไรมาเซอร์ไพรส์พี่อีก ตามกันมาเลยค่ะ อ่ะอย่างที่บอกนะคะ มีลูกเล่นเซอร์ไพรส์พี่ๆอีกค่ะ ตัวนี้มีม่านหลังไฟฟ้านะคะ ถ้าไม่ใช้งานสามารถปิดได้ แต่ว่าถ้าจะเปิดตลอดเวลา เรามีปุ่มให้นะคะ ตัว Eximo นะ นี่เลยไม่ต้องไปควานหาให้เยอะแยะเลยสำหรับใครที่รำคาญเรื่องม่านไฟฟ้านะ แต่ว่ามีไว้อุ่นใจกว่าเรื่องการบังแดดนะ ถ้าเปิด ก็ประมาณนี้พี่ตากล้องแพนให้พี่ๆดูเลยค่ะ นี่ ถ้าไม่ใช้ก็สามารถปิดไว้อย่างนี้ได้ หรือจะเปิดไว้ตลอดเวลาก็ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเวลาเราขับรถพอเข้าเกียร์ถ้าเข้าเกียร์ถอยหรือเกียร์ อาร์ เนี่ย มันจะปรับลงให้อัตโนมัตินั่นเอง อ่า พร้อมกันกับตัวนี้ม่านบังแดดนะคะ ทั้งของฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งข้างคนขับนะคะ จะมีตัวกระจกนะ พร้อมไฟอัตโนมัติ เปิดขึ้นมาอย่างนี้เลย เวลาเราเปิดใช้งานนะคะ ถ้าเราไม่ใช้งาน มันก็จะดับแบบนี้เลย ช่องเก็บแว่นก็มีนะคะ มาตรงนี้นะ เก็บแว่นได้หนึ่งตำแหน่งสำหรับใครที่ใช้แว่นกันแดดนะ เวลาเปลี่ยนแว่นบ่อยๆอย่างเงี้ยอ่ะ ตรงนี้ได้ ไฟใช้งานได้เดิมๆทุกจุดเลยสำหรับคันนี้นะคะไป เดี๋ยวเราไปดูกันข้างหลังต่อเลยค่ะ พี่ๆตามกันมาเลย ตัวห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะสำหรับมิกกี้ที่สูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด นะ ตัว legroom ยังเหลือกว้างเยอะเลย เมื่อกี้เบาะหน้าก็ปรับเข้ามาประมาณนึงแล้วนะคะ แต่อันนี้ legroom เหลือเยอะคนที่สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เนี่ยนั่งได้สบายๆเลยค่ะ ดูตัว headroom กูเหลือกว้างมากๆเลยนะ ขึ้นชื่ออยู่แล้วถ้าเป็นตัว Camry ตัวเก่าๆนะคะ จะได้เรื่องความสะดวกสบายห้องผู้โดยสารตอนหลังไปนะสำหรับใครที่กำลังกังวลเรื่องตัว New Camry กับตัว Camry ตัวเก่านะคะ ตัว New Camry เราก็มีนะ เดี๋ยวค่อยมาดูรีวิวกันในรอบถัดไป ตัวนี้นะคะมีตัวพัดลมหลังมาด้วยตัวแอร์หลังนะคะ สามารถปรับได้นะ ความแรงของพัดลมก็ปรับได้จากมือเลย แล้วก็ช่องเก็บของนะคะ มีมาให้ทั้งซ้ายขวาเลย สำหรับห้องเก็บของช่องเก็บของของตัวเบาะนะคะ ของผู้โดยสารตอนหน้า ไป ไปต่อกันค่ะ ด้านหลังอย่างที่เมื่อกี้โชว์ไปแล้วเนาะชุดแต่งมีสปอยเลอร์ด้วยนะคันนี้แล้วก็ เปิดกระโปรงหลังได้จากรีโมทเลยค่ะ นี่สะดวกสบายมาก luxury ดูดีไม่เหมือนใครแล้วก็ให้ความสบายมาครบๆอยู่แล้วสำหรับ Toyota Camry นะคะ ห้องขนสัมภาระตอนหลังเนี่ยก็ให้มากว้างๆเลยจุกันไปได้เยอะๆเลยนะคะ คันนี้เนี่ยใส่กระเป๋าขนาด สิบแปด นิ้วได้ถึง สาม ใบเลยนะ ได้ไปเน้นเต็มๆเลย แล้วก็ด้านหลังนะคะ มีตัวช่องที่เวลาเราเอาที่พักแขนลงเนี่ย เราสามารถเปิดเอาของนะคะ จากตัวนั้นได้เลย อ่ะ เดี๋ยวมิกกี้ลองไปเปิดให้เลยดีกว่า สาธิตกันให้ดูเลยค่ะ นี่เลยที่พักแขนตรงกลางนะคะ มีที่วางแก้วมาให้อีกสองตำแหน่งนะสำหรับพักแขนตรงนี้นะ หรือว่าถ้าอยากจะหยิบเอาของแล้วไม่อยากลงจากรถไม่สะดวกนะคะ ตัวนี้เลย ช่องล้วงของด้านหลังจะเรียกว่ายังไงดี <laughs> เอาช่องล้วงของละกันนี่ สามารถเอื้อมไปหยิบของจากด้านหลังได้ตรงนี้โดยที่ไม่ต้องลงรถเลยนะคะ หรือว่าใครมีเป็นตู้เย็นปิกนิกนะคะ ก็สามารถมาวางตรงนี้เพื่อแช่เครื่องดื่มเย็นๆ เวลาเราหยิบออกมา อย่างนี้ก็ได้ค่ะ ไป ไปต่อกันที่ห้องผู้โดยสารตอนหลังต่อห้องขนสัมภาระตอนหลังกันต่อนะคะ ตัวนี้อย่างที่บอกนะ ขนกระเป๋า สิบแปด นิ้วไปได้ถึง สาม ใบจุใจเลย ยังไม่พอนะคะ ตัวนี้ นี่เลยที่เกี่ยวของชอบมากเลยตัวแคมรี่ <laughs> จะพูดกี่คลิปก็ชอบเหมือนกัน ไอตัวเนี้ย มันช่วยได้เยอะเลยนะ เวลาเราเปิดพวกเช็คยางอะไหล่อะไรอย่างเงี้ย ชุดเครื่องมือแม่แรง คันนี้มีมาให้ครบนะคะ แล้วก็ตัวล้ออะไหล่เองเนี่ยจะได้เป็นแบบ full size ไปได้ล้อแม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้ว ไปเหมือนกันกับสี่ล้อที่ใช้งานจริงเลย อ่า สวยงามมากคันนี้นะคะ ล้อแม็กก็สวยเช่นกัน ไป ชุดแต่งรอบคันที่พิเศษไม่พอนะคะ ล้อแม็กพิเศษอีก แล้วก็ให้เทคโนโลยีไปแน่นๆด้วย ไม่ต้องไปเปลืองตังค์ซื้อจน สองจุดห้า แต่ว่าได้คันที่สวยกว่า สองจุดห้า นะ คันนี้ limited มากเพราะว่าตอนนี้ชุดแต่งตัวนี้ที่สภาพสมบูรณ์ขนาดนี้ค่อนข้างจะหายากแล้วนะคะพี่ๆ ใครที่ชอบความ rare ไม่เหมือนใครความ limited ที่มีความ luxury อยู่ในตัวเนี่ย คันนี้นะคะ รอพี่ๆอยู่ที่เพชรยนต์นะ อย่าลืมนะคะ ติดต่อสอบถามเข้ามาที่เบอร์ด้านล่างได้นะ ให้โทรเข้ามาก่อน อาจจะยังว่างอยู่ รอเนื้อคู่มาดูแลนะคะ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้เลยที่เบอร์ด้านล่าง อยากจะเข้ามาชมคันจริงก็ย้ำเลยค่ะว่าอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ พี่ๆสามารถเข้ามาได้เลย หรือใครไม่ชัวร์เรื่องเส้นทางนะคะ โทรมาสอบถามได้เลยค่ะ มิกกี้ดูแลทุกคันใส่ใจทุกเคสอยู่แล้วอ่ะ ตามกันมาต่อเลยค่ะ ตัวด้านหน้านะคะ ไปดูห้องเครื่องกันต่อเลยดีกว่า คันนี้เนี่ย มันเป็นรถที่เป็นเก๋งขนาดใหญ่เนาะ หลายคนอาจจะกังวลเรื่องแบบ เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆขับได้ไหม คุณผู้ชายที่แบบไม่ชอบความเทอะทะไม่ชอบความหนักทำได้ไหมคันนี้นะคะ ตัวนี้ คันนี้นะคะ ตัวฝากระโปรงหน้าเนี่ย เป็นระบบค้ำโช้คนะคะ เปิดได้ด้วยมือเดียวเลยสำหรับคุณผู้หญิงนะคะ ขับได้สบายๆเลย ตัวนี้ฝาค้ำโช้คด้านหน้าเนี่ย ไม่มีรอยแตกรอยซึมนะคะ ของตัวน้ำมันนะ ใช้งานได้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ เหมือนกันกับห้องเครื่องที่เห็นอยู่คือทำความสะอาดมาให้ประมาณหนึ่งแล้วนะคะ อันนี้ก็จุดมาร์กแต้มสียังมีให้เห็นอยู่ทุกจุดเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวของระบบเครื่องยนต์เองนะคะ เบ้าโช้คนะ หรือว่าจะเป็นหัวน็อตต่างๆนะคะ ไม่มีการขันการไขรอยขยับเลยนะ คันนี้เครื่องยนต์เดิมๆไปเลยค่ะ วางเครื่องเดิมมาตั้งแต่ออกจากโรงงานเลยนะ เป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ ดับเบิลยู นะคะ แล้วก็ตัวเบ้าโช้ค นี่เลย รอยตะเข็บเม็ดอาร์คยังมีอยู่นะคะ เห็นไหมเรียงตัวกันสวยๆ รูคมๆไปแบบนี้เลย พร้อมกับจุดมาร์กแต้มสีที่มีให้เห็นอยู่ตรงหัวน็อต แล้วก็ตัวเบ้าโช้คทุกจุดเลย อ่ะ ตัวฝากระโปรงค่ะ ไปต่อเลยเห็นไหมคะพี่ๆ โชว์กันให้ดูใกล้ๆอย่างนี้เลยนะ ตัวหัวน็อตเองไม่มีการขันการไขการขยับเลยนะคะสำหรับคันนี้ สวยๆไปเลยค่ะ ตัวซีลยางนะ ก็เป็นซีลเดิมนะคะ เอาเล็กจิบเข้าอยู่นะคะนี่ นิ่มๆไปแบบนี้เลยของเดิมของแท้ ตามตำราสูตรการดูรถมือสองเราก็ต้องทำกันอยู่แล้ว อันนี้ก็พิสูจน์มาได้นะคะว่ามันเช็คพวกพวกเรื่องโครงสร้างได้นะ พวกสติกเกอร์ต่างๆ ก็ของเดิมค่อนข้างจะทนความร้อนอ่ะ ฝากระโปรงเดิมแผ่นกันความร้อนสภาพสมบูรณ์ค่ะ คันนี้นะ แล้วก็ ในเลขไมล์คันนี้พี่ๆ วิ่งไปแค่แสนกิโลเองนะ ฟังไม่ผิดแค่แสนเดียวเอง แสนนิดๆอยู่ที่ประมาณ แสนสี่พันกว่าโลค่ะสำหรับรถตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นะคะ วิ่งไปแค่แสนโลเฉลี่ยต่อปีเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สองหมื่น กิโลต่อปีเท่านั้นนะ ถือว่าใช้งานมาน้อยมาก แล้วก็ถ้าอยากจะรู้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็ติดต่อด้านล่างได้ตามที่เบอร์ที่ทิ้งไว้ให้นะ ราคาตั้งขายคันนี้นะคะพี่ๆ ย้ำอีกทีประหยัดกว่าป้ายแดงลงไป ห้าหก แสนเลยสำหรับคันนี้นะคะที่เพชรยนต์เราตั้งขายตอนนี้นะอยู่ที่ เจ็ด แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ถูกมากเลยนะ ถ้าได้เป็นชุดแลไปอย่างนี้นะ ในราคาแค่นี้แบบประหยัดลงไปเยอะ อ๋อ เดี๋ยวก่อนจะพาชมท้ายคลิปก่อนปิดคลิปอะ่ะ เดี๋ยวมีชี้แจงรายละเอียดนิดนึง แล้วก็จะมี detail ไฮไลท์นิดๆนะคะ บอกพี่ๆท้ายคลิปนะ แต่ตอนนี้จะบอกข้อมูลเบื้องต้นว่าราคาบอกไปแล้วเนาะ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะ เป็นเจ้าของคันนี้ได้เลยกับ Camry Extremo สองจุด ศูนย์ จี ปี สิบแปด คันนี้นะ แล้วก็ตอนนี้พิเศษมาก เรามีโปรโมชั่นดีๆมาให้พี่ๆค่ะ ออกรถวันนี้กับที่เพชรยนต์แล้วนะคะ ผ่อนอีกทีปีหน้าเลย ฟังไม่ผิด ผ่อนอีกทีปีหน้า ช่วงนี้หารถนะคะ กลับต่างจังหวัดนะ รถที่เสริมบารมีนะคะ รถที่ทำให้เราดูดีขึ้นนะ อ่ะ คันนี้ตอบโจทย์ค่ะ ขับต่างจังหวัดไปเชียงใหม่ได้สบายๆเลย อ่า แล้วก็ที่จะบอกว่าเป็นไฮไลท์ ตัวนี้ใครว่ารถฝั่งญี่ปุ่น หรือรถฝั่งเอเชียเราเนี่ยไม่มี เรามาให้พี่ๆดูกันตรงนี้ก่อนเลยดีกว่า ตัวนี้ที่แต่งพิเศษไป ดูทางนี้ไม่เห็นหรือเปล่าคะ ไปดูทางนู้นดีกว่า เพราะว่าต้องใช้ตัวช่วยนิดนึง ตัวนี้เนี่ยภูมิใจนำเสนอมากๆ เป็นตัวที่จะมีแค่ในฝั่งรถยุโรปเท่านั้นนะ แต่คันนี้นี่เลยค่ะ เป็นตัวยิงโลโก้นะ ตรงรุ่นพิเศษนะคะว่า Extremo ไปนะ ลงพื้นแบบนี้ ไม่ต้องไปออกเบนซ์ ไม่ต้องไปออก บี เอ็ม ให้เปลืองเงินนะ ได้รถที่ได้ความ luxury เหมือนกัน แล้วก็มีไฟยิงตรงเหมือนกันอย่างเงี้ย ยิงโลโก้ อันนี้คืออัพให้มันดูดีขึ้นนะ แต่ว่าพวกอะไหล่การ maintenance อะไรอย่างนี้ดูแลง่ายรักษาง่ายนะคะ ถ้าใครกำลังหาอยู่นะ อยากจะมาให้จัดคันนี้ไปเลยค่ะ เข้ามาดูกันได้นะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์เรานะ แล้ววันนี้นะคะ มิกกี้ขอลาไปก่อนนะคะกับ Camry Extremo สองจุด ศูนย์ จี คันนี้นะ แล้วก็ก่อนจากไปขอย้ำอีกทีนะคะ ช่วยกดติดตามกดไลค์เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารต่างๆที่ทางเรานะคะ มานำเสนอให้พี่ๆดูนะ วันนี้เดี๋ยวมิกกี้กับ Camry คันนี้ลาไปก่อนนะคะ คราวหน้าจะเจอกันใหม่กับคลิปไหนอีกเนี่ย ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ